สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเถ่างอผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายพี่น้องอยู่ที่ตลาดหนองแกหรือว่าตลาดชมภูบุตรครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 พี่น้องวันนี้ก็ชนตลาดใหญ่2ตลาดครับก็คือตลาดหนองกรุงอำเภอนาเชือกมหาสารคามแล้วก็ตลาดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง งัวควายบางส่วนก็จะเข้าไป สารคามบางส่วนก็สิมานี่พี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ทันเต็มพื้นที่เด้อครับพี่น้องอ่ะ ผมสำรวจเบื้องต้นก็ เวียดนามก็เข้าบ้างปะปายครับเข้าบ้างบางคนแต่ว่าก็ การซื้ออาจจะบ่ได้เต็มที่ครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวรอลุ้นข่าวพี่น้องรอลุ้นข่าวดี วันจันทร์นี้ครับได้ยินข่าวว่าด่านจะเปิดแล้วครับ ถือว่าเป็นสัญญาณเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมจริงๆผมมาตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่น้องนี่มาสำรวจตลาดแล้วก็มีเวียดนามมีก็เรียกเซี่ยวกันเลยพี่น้อง <laughs> มีหมู่เป็นเวียดนามหลายคนครับพี่น้องเพิ่นว่า เดี๋ยวรอวันจันทร์เนี่ย ด่านจะเปิดถ้าเปิดนี่คือยาวเลย ราคาก็สิค่อยดีขึ้นกลับมาแน่นอนครับผมแล้วกำลังการซื้อความต้องการของเพิ่นก็ยังหลายอยู่แต่ว่าคันบ่เปิดหรือเลื่อนอีกอ่ะเดี๋ยวรอเบิ่งสถานการณ์ต่อไป ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจช่องเท้าเงาะผู้หากินมานครับ อ่ะมื้อนี้ เอาประเดิมเลยง่วงงามพี่น้องผู้รอของไผน้อเนี่ย มาแต่ไสครับ เสรภูมิลูกไผเนี่ย เจ้าทองแดงโอ้โดนๆสิเห็นพอนี่ดิ จะเห็นลูกที่ว่าใจตัวใหญ่จังซี่นะ จักเดือนเหรอ6 เดือนพี่น้องเบิ่งลูกเจ้าทองแดงพี่น้อง ขึ้นหนาแท้พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ผมได้ 30,000อันนี้คือราคาห้องพี่น้อง30,000หนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ทายาทเจ้าทองแดง ได้มากโตครับ ได้ตักโตอ่ะ12 หมูอื่นไปทางไหนเบิดล่ะ เนี่ยแม่นเบิดเลยตินี่ป้าได้งัวงามมา12ตัวพี่น้องเอา บ่แม่นถ่ายคลิปเดียวก็สิจบตินี่ <laughs> เจ้าเดียว เอาตัวนี้หมื่นตัวนี้30,000เต้30,000ตัวนี้อ่ะตัวนี้ผู้อ่ะ
ตัวนี้35,000ครับ
ตัวนี้ 35,000อันนี้ลูกแจ็คพอต100
ตัวนี้ลูกแจ็คพอต100 ล้าน
ล้านอ่ะอนาคตพ่อพันธุ์ สูง140กว่า
45 บวก
45บวกๆเท่าใดก็30,000 35,000พี่น้องเอาไปคุ้มฝูงได้สีนี่ไปคุ้มสีดี ไข่เต็มใบไข่สีดำ2เสมอองศาได้
กระดูกขาดีครับ
ดูกดีหนาดี สาวน้อยสาวน้อยบาทนี่ สาวน้อยครับอ่ะเปิดไว้ตัวละ14,000อ่ะ14,000 บาทอ่ะแดงดี สี่สามตัวนี่ก็สิหมื่น30,000กว่าบาทเนาะ30,000กว่าบาทได้สามตัวพี่น้องตัวละ14,000ก็ ต่อรองได้
2
สามตัว42,000เพราะว่าก็สิต่อได้พี่น้องเอา สำหรับผู้ที่มีทุนพี่น้องซื้อเลี้ยงล่อราคาล่อเวลาก็ได้ออกแม่แพร่ลูกก็ ใหญ่ไปหนาก็มูลค่าก็เพิ่มขึ้น ตัวละ 14,000 นะครับพี่น้องนี่ มีแต่ตัวดีๆเนาะ น่าจะทับหลอดทุกตัวเนาะ อันนี้ลูกสาวเรดบู ตัวนั่นล่ะ พริกแดง ซูเปอร์แมนพี่น้อง ตัวละ 14,000 ครับพ่อสื่อครับตะกี้ 20,000 กว่า ข้างในแม่นบ่ ตัวผู้ก็แม่นอีก12 ตัวครับพี่น้องเอา ตัวผู้จะบาทครับนี่ ตัวผู้ 30,000ลูกไผนี่ อันนี้เคฟ31อ่ะ 30,000 อนาคตพอพันธุ์ แม่ลูกแม่นบ่ แม่ลูกก็แม่น <laughs> พี่น้องเจ้าเดียว12 ตัว แม่ลูกไผล่ะลูกไผตัวนั้น ลูกปีศาจแดง เจ้าบาทแม่ลูก 33,000พี่น้องแม่ลูก 33,000ปาดยาวเลยของเราอันนั้นแม่นบ่น่ะอันนั้นก็แม่นอีก แม่ลูกลูกแม่ เอาพี่น้องโอ้เจ้าเดียวนี่ยาวเลยครับพี่น้อง แม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแม่ใหญ่ ลูกทองแดงเจ้าบาทเปิดไว้ 35,000คู่นี้ 35,000คู่นี้ 32,000อ่ะเดี๋ยวผมขอ อ้อมมาทางนี้โอ้แต่ว่าลูกตัวนี้เก่งนะพี่น้องเอา ตัวนี้สักหมื่นก็ 35,000เด้ ลูกแม่สวยเลยพี่น้องมึง 35,000โคมนี่ 35,000โคมนี่ 32,000อ่ะเดี๋ยวสิสอบถามเบอร์โอ้เจ้าเดียวคุ้มเลยพี่น้องสำหรับคนไหนอยากได้งัวงามครับสายพัฒนา เฉลี่ยแล้วมันก็ตัวละหมื่นกว่าบาทครับ 35,000ฝากเบอร์โทรนะครับผม
080
080
686
ตัวไหนก็
686
686
4475ครับ
4475 ห้อยได้ครับ
เจ้ารักฟาร์มเจ้ารักฟาร์ม
เจ้าวรักฟาร์มเนาะครับอำเภอ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะขอบคุณเลยครับโชคโชคมันครับสวัสดีครับผม พี่น้องมา ถัดจากตัวนั้นมาเบิ่งงัวงามอีกเป็นตัวหนึ่งพี่น้องเอาช่วงต้นรายการขอพาพี่น้องมาชมงัวงามครับมาแต่ไสครับนี่ ทางไหนก็ เชียงขวัญเชียงขวัญร้อยเอ็ดเนาะโอ้ลูกไผ่ละนี่
68ครับ
KF68 พี่น้องแม่สาวเนาะ
ท้องครับ
ท้องแล้ว สาวท้องแรกบ่
แม่นครับท้องแล้วครับ
ท้องพ่อใดละนี่
ท้องบัก HK668 ครับ
SK668 จักเดือนแล้ว
3 เดือน
3 เดือนราคาเท่าไหร่
42
เท่าไหร่ก็
42,000ครับ
42,000พี่น้องเอาเรื่องราคางัวงามครับ
ท้องครับ
ตัวทองเรียบร้อยครับเป็นสาวทองแรก 42,000โอ้สมัยตะกี้เนาะ 80,000 90,000พี่น้องเมืองตัวนี้ 42,000ครับเป็นสาวทองแรกสวยเลยครับพี่น้อง โอ้ ตัวดีตัวดีตัวเก่งสูงประมาณ140นะครับพี่น้องสูงประมาณ140 15วัดเรียบร้อยอ่ะสูงประมาณ145ครับวัดเรียบร้อย ได้มาตัวเดียว ได้มาตัวเดียว 42,000 บาทต่อรองได้อ่ะพี่น้องก็น่าจะรอดซีได้พี่น้องต่อเอาเบิ้งไผมักงัวงาม งัวงามก็ดีอย่างนึงพี่น้องขายกับพ่อได้ราคาครับคนมักงัวงามก็มี ฝากเบอร์โทรนะครับ
093ครับ
093
201
201
8225ครับ
8225เนาะห้อยหยังครับ
ห้อยหัวครับ
ห้อยหัวเนาะเอาไปรุ่นเพจเอาพี่น้อง 42,000 ตกลูกมา ก็สิเฉลี่ยตัวละประมาณบ่ถึง 20,000 พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาโซนนี้ อ่ะตอนนี้หอยปีสุวรรณภูมิมื้อนี้งัวบ่หลายเด้อพี่น้องงัวบ่หลายเพราะว่ามันชนกันโซนทางโซนบุรีรัมย์โซนสารคามก็อาจจะเข้าหนองกรุง ครับ หอยปีได้ตัวใดมาครับผม ได้ตัวใดมา <laughs> งัวงามไปทางใดเบิด
หมดแล้วครับไอ้
เบิดแล้ว
นี่เหรอ
งัวงามเบิดเลย พี่น้องเจ้าพ่องัวงามพี่น้องเจ้าพ่องัวงามขายเบิดพี่น้องนี่ คือพี่น้องงัวงามเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเฮาสามารถกำหนดราคาได้เด้ มันบ่คืองัวเนื้อ แต่งัวเนื้อต้องตีเนื้ออย่างเดียวพี่น้อง แต่ว่างัวงามเนี่ยเฮาสิฮ้องแพงก็ได้บางเที่ยไปโชคดีก็ถือคนมักมันก็ขายได้ราคา แต่ถ้าเป็นงัวเนื้อแบบเนี้ยพี่น้องมันก็ต้องตีเนื้ออ่านเนื้ออย่างเดียว จักบาทแบบเนี้ย
เปิดไป15,500ครับ
15,500อันนี้ผูครับ คือสิฮ้อง 20,000 กว่าบ่ได้คันบ่แม่นงัวงาม <laughs> อันนี้ 15,500
อ่านใส่ราคาเนื้อน้ำ
อ่านเนื้อ ตัวนี้เท่าไหร่นี่ตัวนี้เท่าไหร่
นี่13,000ครับ
ตัวนี้ 13,500ตัวนี้ล่ะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ไง
นี่23,000
23,000 บาทอ่ะพี่น้องนี่ 23,000อันนี้คือราคาห้องครับราคาห้อง อ่ะเป็นห้องอ้างอิงราคาเนื้อนะครับ อ่ะ 15,500 13,500 23,500ปกติงัวงามมางัวงามไปทางไปเบิด
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว <laughs> เบิดหามันหายากเลยติ
หาบ่พอแล้ว
หาบ่พอแล้วโอ้เนี่ยพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องก่อน
061
061
661
661
2875ครับ
2875
ครับผม
อ่ะหอยปีสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อ่ะพี่น้องนี่แหละหอยปีนี่ปกติจะมีแต่งัวงามพี่น้องบ่เคยเล่นร้อยนี่แต่ว่า จำเป็นก็ต้องได้หาเพราะว่างัวงามมันเบิดแล้ว เอาขายกันเจ้าบาทแล้วนี่ครับ เจ้าบาทแล้วนี่
4,000มา
ขายกันแล้ว ขายกันแล้วพี่น้องนี่เอาผู้ใด พอมีเงินเก็บเงินออมก็ซื้อไว้ 4-5,000 พี่น้องตัวนี้เอางัวสาวน้อย ขายกันเรียบร้อยแล้วอ่ะพี่น้องขายกันเรียบร้อยแล้ว ซื้อรอเลยบางทีก็ซื้อรอเวลาลองคิดเบิ่งว่าตัวนี้สมมติตัวนี้เพิ่นซื้อมา 4,000 พี่น้องตัวนี้ 4,000 ฮอดปีหน้ามันก็สิยังสิ 4,000 อยู่คือเก่าบ่พี่น้อง ผมก็บ่เชื่อดอกครับพี่น้องว่ามันสิถูก คือเก่า มันใหญ่ไปหน้ามันก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องตีเนื้อเป็นหมื่นกว่าครับนี่ เนาะแม่เนาะ <laughs> กันว่ามันถูกนี่แม่ก็ว่าแม่น <laughs> กันว่ามันถูกเนี่ย มันใหญ่ขึ้นมันก็ราคามันก็เพิ่มขึ้นเนาะ หลายคนก็ว่าซื้อไปช่วงนี้มันสิขาดทุน แต่ว่าเฮาซื้อแบบเนี้ยมันรอเวลาได้พี่น้องรอได้เลี้ยงได้เลี้ยงทาได้แม่มันก็สูง145พุ่น 4,000 บาทติแม่ 4,000 4,000กว่า4,000กว่านี่ตัวแม่พี่น้องใหญ่ไปหนาเป็นแม่พันธุ์ได้ ราคาหลักพันครับเป็นยุคที่
4,300นึงเนี่ยตัวบักใหญ่นึงเนี่ย
<laughs> ตัวไหนตัวไหน4,300
เนี่ยผมหลักอยู่เนี่ย
เตี้ยขายแล้ว
ขายแล้วครับเดี๋ยวขึ้นขั้นเดียว
อ๋อขึ้นขั้นเดียวกันอ่ะกับ4,000กว่าคือกันพี่น้องนี่ซื้อเก็บไว้ตัวละ4,000กว่าตัว4,000กว่าครับนี่ผู้ใดมีเงินเก็บไว้เลยครับผมแนะนำเลย คันมันขาดทุนน่ะ พี่น้องมาให้ผมเอา <laughs> ไอ้ลีกันว่าปีหน้ามันใหญ่ซะแม่นั่นยังตัวละ4,000อ่ะพี่น้องมาให้ผมเลย ครับ เป็นแนวทางพี่น้องพี่น้องจะเชื่อบ่เชื่อกะพี่น้องพี่หน้าเบิ่งเอาครับซื้อตอนถูกครับล่อขายตอนมันแพงเอามันออกแม่แพร่ลูกเพิ่มมันก็เพิ่มมูลค่า ครับ คันตัวใหญ่ปานนั้นเลี้ยงได้ปีกว่าขายได้4เพิ่นมาให้4,000พี่น้องแบ่งพูดกันเอาซะพี่น้องแบ่งพูดเอามันได้หลายกว่านั้น เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆ โอ้ไก่หน่อยก็มี อันนี้ก็ขายกันแล้วนะคันต้นอ้วนอ่ะขายง่ายครับพี่น้องอ้วนอ่ะก็จะขายง่ายแต่ว่าก็มีสัญญาณเมื่อคืนน่ะผมก็นั่งคุยกับ หมู่กันล่ะพี่น้องเพื่อนกันอยู่ประเทศเวียดนาม เพิ่นก็ว่าเดี๋ยววันจันทร์รอด่านเปิด รอด่านเปิดคันเปิดเนี่ยกำลังการซื้อก็ มันอั้นมาเป็น2อาทิตย์แล้วพี่น้องเป็น2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วความต้องการของเขานี่หลาย ครับคันมันเปิดจริงอ่ะถือว่าเป็นข่าวดีครับพี่น้องเป็นข่าวดีเลย เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆ เอาหา งัวราคาหลักพันอ่ะเป็นตาซื้อทุกโตพี่น้องเป็นตาซื้อทุกโต ขายเบิดไปครับ เดี๋ยวลบไปน้ำนะพี่น้องลบไปน้ำ ทายไปน้ำลบไปน้ำ โอ้ควายน้อยก็มีนะครับพี่น้องควายน้อยก็มีแต่ว่า บ่ได้ทายให้เพิ่น แม่ลูกของไผน้อนี่ จะบาทแล้ววะนี่ บ่ฮู้ของไผเนาะ เท่าไหร่ก็ครับ 13,500 ป้าแฮงถูกไปหน้าบัดนี้นี่ พี่น้องโคมนี่แม่ลูกลูกแม่ 13,500นี่ ถือตัวละ 6,000 กว่าบาท <laughs> ถือตัวละ 6,000 กว่าบาทพี่น้อง 13,500 จังซี่ ครับซื้อไว้ต่อยอดให้มันออกแม่แพร่ลูกเอาครับซื้อตอนถูกครับล่อขายตอนแพงเอา ผู้ใดที่อยากจะมีความตั้งใจอยากจะเฮ็ดฟาร์มงัวครับ ลงทุนกับงัวลงทุนตอนถูกครับ ผมเคยตัดสินใจพลาดได้พี่น้องเคยลงทุนตอนมันแพงครับกระแสงัวควายตอนแพงน่ะผม เอาไงเพื่อเงินเก็บอะทั้งชีวิตอะพี่น้องผม300,000กว่าบาทครับผมไปซื้อควายโคมละ80,000ได้4โคม ช่วงโควิดครับมาขายเมื่อ ปีก่อนขายได้โคมละ20,000ครับเสียเวลาเลี้ยงถิ่มอยู่3ปี4ปี ค่าผสมเบิ่มค่าผสมเก่าเจริญค่าผสมทีละ 5,000 6,000 ผสม2รอบบ่ติดเบิดไปหมื่นนะครับพี่น้องค่าผสมนี่คือเฮา ตามกระแสช่วงมันแพงครับขาดทุนคนที่เจ็บ ก็คือเฮาเนี่ยนะพี่น้องคนขาดทุนก็คือเฮาคนที่ได้กำไรคือ ผู้ขายน้ำเชื่อแหละครับบอกง่ายๆ ครับเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอาว่าอันนี้ก็คือเล่าจากประสบการณ์ ก็ของอีหลีพี่น้องเราจากประสบการณ์กับของอีหลีว่าขาดทุนยับเยินพี่น้อง ผมก็เลยพยายามซื้องัวควายเก็บตอนนี้มันถูกครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เดี๋ยวพาไปชมคอกที่เขาซื้อขายกันนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมโซนซื้อขายควายพี่น้องมื้อนี้ควายกับเขาหลายก็ได้พี่น้องควายกับเขาหลายเขาเต็มอยู่ กำลังออกก็มีกำลังเข้าก็มี พ่อได้ตัวใดมาครับผม
แม่ลูกนั่นแหละ
แม่ลูกแม่ติ
ลูกเถอะลูกเถอะ
ลูกเถิกเจ้าบาทครับแม่ลูกเถิก
93นี่ละ
23,000พี่น้องนี่23,000สมัยตะกี้ผมซื้อแม่หน่อยก็นี่พี่น้องเนี่ยที่ผมพูดไป ผมซื้อโคละ80,000ครับนี่ซื้อตอนกระแสมันลูกว่าจะเก่งปานนี้ครับสมัยนั้นสมัยแพงๆนะพ่อเนาะ โคละ70,000 80,000พี่น้องเนี่ยกล้าซื้อแต่ว่าโคละ20,000น้อยๆบ่กล้าซื้อ นี่
ยามมันถือบ่ซื้อ
ยามมันถือบ่ซื้อนะพ่อเนาะโอ
ยามมัน้แพงยังซื้อ
ย ยามมันแพงยังซื้อเนี่ยที่เราก็มาจมมาขาดทุนขาดทุนเนาะ
บ่คือเจ๊ก
บ่คือเจ๊กเนาะ
เจ๊กยามถือเขาซื้อไว้แล้วดิ เมียดิใส่
เจ๊กยาม นี่พ่อว่าย่ำถือเนี่ยเจ๊กเขาซื้อตุนไว้เลยเก็บไว้
แต่ยามแพงเขาขายบ้านตัวยามแพงบ่ขาย
<laughs> ยามแพงบ่ขายอีกต่างหากบ้านเฮา
บ่
<laughs> เว้าถืออีกก็ถือพี่น้องแต่กี้
ถ้าเกิดเจ๊กเขาสิรวยนี่
คนมาให้กำไรผมยังบ่ขายพี่น้องตอนมันแพงโอ้เหลือใจของพี่น้อง 20,000 เท่าไหร่พ่อ
23,000
23,000แม่ลูกผู้ตะกี้ผมซื้อ80,000คมแบบนี้
ลดได้อีกความ
ลดได้อีกว่า <laughs>
คันว่าบ่ถือใจก็บ่ลด
กันว่าบ่ถึกใจบ่ลด <laughs> ได้มาจะคมพ่อมื้อนี้
สองตัวตัวนี้ล่ะงัวหาตัวพุ่นบ่เลยบ่เบิ่งให้
สองตัว พ่อมีเบอร์โทรบ่
นี่
เบอร์ใด
088
088
51
51
02
02
760
760พ่อหยังครับ
พอกันกมุน
อ๋อครับผมขอบคุณหลายๆพ่ออ่ะพี่น้อง
เมียกระท้องอีกซ้ำ
แม่กระท้องอีกป้าเราว่าแม่ท้องพ่อพี่น้องเมือง20,000กว่าสมัยตะกี้ผมเรียนไปซื้อในขายในซื้อขายในเพจในเฟซนะครับพี่น้อง ไกลตั้งจังหวัดผมก็เรียนไปซื้อช่วงเป็นกระแสครับโอ้ยบ่ใหญ่สำนีซอย เอาเห็นผู้รอครับผู้รอ
ตัวเขาขายสองตัว
ผู้รอเจ้าบาทนะพ่อ
ตัวเขาขายสองตัว
เจ้าบาทพ่อเจ้าบาทตัวนี้ ลูกไปแล้วนี่
32,000
32,000ลูกพ่อได้แล้วเนี่ย
ลูกฟ้าประท่าน
ฟ้าประท่านโอ้ควายดังเมืองสารคามพี่น้องฟ้าประท่านมานะ
พอระเบือ
โอ้ อ่ะ32,000ลูกมันมาลูกฟ้าประท่านอายุมันเท่าใดแล้วพ่อ
ได้ปีกว่าแล้ว
ได้ปีกว่าเนาะหนาเนาะ
พอละมือ
พี่น้องใครอยากเอาไปกุ้มฝูงวงเขางามเนาะ อ๋อผมแม่เขากลางดีพี่น้องเอา รอเลยล่ะ 32,000พี่น้อง อ่ะต่อเลยนะพ่อเนาะ มาแต่ไสในบ้านใด
เมืองหงเจ็ดตัว
เมืองหงส์จตุรพักษ์พิมาน101ฝากเบอร์โทรเลยพ่อ
088 3060 088 3060 191
088 191เนาะพ่อยังครับ
พ่อกลางบ้านเมืองหง
อ๋อครับผมขอบคุณหลายๆพ่อโชคๆมันๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม อ่ะไปแล้วครับ มื้อนี้เพราะว่างัวควายอาจจะตกค้างหลายด้วยครับเพราะว่ากำลังการซื้อเวียดบ่เข้าแล้วก็คือเขาก็ยัง สองจิตสองใจว่าสิซื้อตุนไว้บ่เพราะว่า คนที่ผมรู้จักหลายคนตอนนี้คือที่เพิ่นซื้อไว้อย่างนี้เวียดนามพี่น้องเพิ่นซื้อไว้ อยู่ชายแดนนะพี่น้องเพิ่นซื้อไว้ข้ามชายแดนข้ามมาเทิงได้ ข้ามมาเทิงได้นะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เพิ่นซื้อตุนไว้บักหลายเลย ตุนไว้ตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วพี่น้องตอนนี้ ก็คือเพิ่นซื้อเลี้ยงไว้พี่น้องเลี้ยงไว้กักตุนไว้ถ้ารอเปิดนี่ล่ะวันจันทร์นี่ล่ะคันวันจันทร์เปิดได้ก็คือยาวเลยพี่น้องบัดนี้ยาวเลยสัญญาณดีแน่นอนเพราะว่าความต้องการของเพิ่นเนี่ยยังหลายพี่น้องนี่เวียดนามพี่น้องเวียดนามยังเข้าอยู่เด้อครับ เอ้าบักละได้ตัวไหนมา
นี่ครับ
ปาดขายไปนี่คือติดเบอร์แล้ว
ไทย
ขายแล้วเจ้าบาท
27,000
เท่าไหร่ก็
27,000
27,000เออนายห้อยไหมมากับไผแล้วนี่
มากับไทย
มากับตา27,000ขายให้เวียดนามมึงขายไผ
ไทยเวียดนาม
ขายเวียดนาม <laughs> คักคักคักสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้นี่ขายเวียดนาม27,000สุดยอดเลย เก่งเก่งเก่ง
1,000
เนี่ย เท่าไหร่นะ
1,000
เท่าไหร่นะ
1,000
1,000 20,000อ๋อขายแล้วขายแล้ว20,000นี่ขายเวียดนามพี่น้องเอา อ่ะนี่อ่ะเปิดว่า27,000เวียดว่า21,000เอ็ดกับเจ็ดกับพี่น้องเอามันคล้ายๆกันอ่ะแต่ว่าจริงๆเวียดนามเนี่ยเขาจะมีอย่างหนึ่งคือเขาบ่อยากให้ฮู้ว่าซื้อแพงเลยพี่น้อง เขาบ่อยากให้ฮู้ว่าซื้อถูก อ่ะกำลังขายไปครับเผือกขายไป ผู้หรือแม่
ถูกครับ
เจ้าบาทละนี่
17,000
17,500เอา17,500เป็นตัวผู้ครับเอาเป็นตัวผู้เผือกกตีราคาเนื้อครับ17,500เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะโอ้แต่ว่าควายเนี่ยคนเขาหลายเลยนะนี่เวียดนามกับแม่นี่กับเวียดนาม เนี่ยคือที่ผมบอกว่าเพิ่นซื้ออยู่นะครับถึงจะเอาขามก็ได้แต่ว่าบางข่าวก็ว่ามันมีช่องทางธรรมชาติอยู่พี่น้อง อ่ะนี่กับเวียดนามพี่น้องกำลังมาต่อควาย เขาจะยิบเบิ่งหนังหนาๆนี่เขาเอาเลย ครับ
จอย
อ่ะ
เมียบ่เกี่ยวหญ้าเด้
นะแม่นเบิดก็สิมีเข้าบางส่วนนะพี่น้องเวียดนาม เดี๋ยวยางเลาะไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาสำรวจอัปเดต ขายไปพ่อเนี่ย เจ้าบาทอะไรจังซี่
50,000 5,000
55,000
5,000
5,000ซื้อๆเนี่ย <laughs> ตัวไหนตัวแม่น้อยนี่ติ
เนี่ย
5,000 บาทพี่น้องนี่5,000แม่ลูกโอ้แม่ลูกบ่แม่นของพ่อเนาะ โอ้เนี่ยพี่น้องควายตัวละ5,000พี่น้อง จะค่าผสมกับ1,000 กว่าบาทแล้วส่วนสิเลี้ยงส่วนสิออกตั้งท้องอีกเป็นปีส่วนสิเลี้ยงมาได้ส่ำนี้พี่น้อง5,000เนี่ยราคาควาย
ถือครับ
ถือครับ
แพงกว่าควาย
อันนี้ก็ สวัสดีครับ
เที่ยวดวงละร้อย
เกี่ยวแพงกว่าควายติ <laughs> ตัวละ5,000มีเบอร์โทรพ่อเบอร์โทรมีบ่ ครับ
098
098
693
693
4549
4549
กล้วยงาม
ควายงามพ่อหยัง
พ่อแขก
พ่อแขกเชียงขวัญร้อยเอ็ดเนาะ
กล้วยงามนี่
ตัวละ55,000 บาทพี่น้องนี่5,000 บาทคือสาวหน่อยครับ เอาเผือกเจ้าบาทครับเผือกปูเด้
ตัวแม่ครับ
เอาตัวแม่เจ้าบาทเนี่ย
14,500
14,500 บาท โอ้เกี่ยงดีบ่มีกะพี่น้องอ่ะกะเล็กน้อย14,500ครับเป็นเผือกตัวเมียสวยๆ สำหรับผู้ใดมัก
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ เออเนี่ยพี่น้องนี่กับเวียดนามเวียดนามกำลังมาซื้อเดี๋ยวถามเบอร์โทรให้เบอร์โทรเบอร์ใดไอ้
098
098
653
653
9162
9162เนาะห้อยหยังครับ
ประวิตรครับ
ห้อยประวิตรเนาะทางไหนล่ะนี่
พ้นท้องครับ
คนท้องร้อยเอ็ดเนาะป้าดมูลาเจ้าบาทครับนี่
55
55,000ตัวผู้ตัวแม่
เด้อเด้อเด้อ
ตัวแม่พี่น้องเอาสายตัง เอาพี่น้องปื๊ด พี่น้องเบิ้ง มูลามูลาครับเป็นลูกผสมมูลา ครับ55,000เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ดอกมึงตัวดำเมื่อมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยามไปสอบถามราคาให้ด้วยครับเอาสายตังครับสายตัง ขายไปขายกันไปครับพ่อตัวนี้ หอตะมาติเออมาดำดีครับแต่ ปัน เอาทานท่าเนาะ พี่น้องเบิ่งสายมูลาสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
148
148ท้องไปทับไป
2 เดือนครับ
ท้อง2 เดือนพร้อม
พ่อครับเพชรสยาม
ท้องกับเพชรสยาม ห้องไว้55,000อ่ะพี่น้องนี่คือสายมูร่า ครับดำดีครับพี่น้องอ่ะเปีย
ฝากไว้มานี่
ครับพี่น้องโอ้ โอ้ทั้งดำทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งหนา
นี่ห้วยมานี่
โอ้สะออนหางพี่น้องผมสะออนผัวหางมัน อ่ะลบลบ55,000ต่อรองได้ สูง148ฝากเบอร์โทรเลยครับพ่อ
087
087
428
428
2197
2197เนาะ พ่อยังครับ
หอยมนครับ
พ่อมดเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อจะชมหมานพ่อ อ่ะพี่น้อง55,000สุดยอดสุดยอดว่ะ เอ้ามื้อนี้ถือว่าเป็นควายงามของมื้อนี้อีกตัวหนึ่งครับที่นาต่อรองครับพี่น้องนาต่อรอง เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมโซนซื้อขายงัวควายที่ว่าล่อเคลื่อนย้ายพี่น้องเอาที่สอบถามนี่พี่น้องซื้อขายกัน โซนนี้ไปจังหวัดใดเนาะครับทางไหนนี่ ไปอุบลโอ้ข้ามไปลาวบ่ไปไส เดี๋ยวจะว่าข้ามไปทางไหนแต่ว่าไปอุบล <laughs> พี่น้องนี่เต็มคอกเลยครับอ่ะก็น่าจะข้ามฝั่งแล้วครับพี่น้องนี่ ไปทางอ่ะ นี่อันนี้ไปชุดนี้ไปอุบล อ๋อนี่ อ๋อ ชุดนี้ไปจังหวัดใดเนาะไอ้ ไปจังหวัดใด ไปจังหวัดใดนี่ฮะ อุบลเนาะโอ้ไปอุบลมาพี่น้องเต็มรถเลย โอ้ไปอุบล นี่ชุดนี้ไปอุบลครับเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งคอกที่ว่าไปเวียดนามพี่น้องเวียดนามก็อยู่ฝั่งนั้นเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีการซื้อขายกันบ่เพิ่นมาซื้อบ่แต่จริงๆเพิ่นมาซื้ออยู่นะครับแต่ว่าอาจจะบ่ได้ซื้อเต็มที่ นี่ครับพี่น้องซื้ออยู่ครับ แต่ว่าปกติมันสิเต็มคอกครับแต่ว่า ก็มาซื้ออยู่ โอ้แม่ลูกตัวดีๆขนาดเลย นี่พี่น้องคอกเวียดนามพี่น้อง อันนี้คือคอกเวียดนามถึงสิบ่เต็มคอกแต่ว่าก็ มีพอสมควรประมาณ20% ประมาณ 20% เพราะว่าเพิ่นก็ยังรอคำสั่งรอนี่แหละ นี่พี่น้อง นี่ ประมาณ 10% ครับพี่น้องนี่ กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆซื้อขายกันอยู่พี่น้องนี่คือคอกเวียดนามแล้วมันก็จะมีหลายคอกครับหลายฝั่งทั้งหมดก็มีครับการซื้อขายก็มี คนที่เขาซื้อเพื่อเอาไปล่อ เวลาก็มีแต่ว่ามันก็จะเพิ่มต้นทุนของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อครับพี่น้องเพิ่นก็วัดดวงว่าเดี๋ยววันจันทร์มีข่าวดีสัญญาณดีเพิ่นก็เลยเอาออกไปเลยครับตอนนี้อยู่ชายแดนรออยู่ชายแดนหลายพันตัวครับตอนนี้เอาออกมาทั้งได้ครับ นี่ตัวนี้ไป ชุดนี้ไปจังหวัดใดเหรอ
ไปจตุครับ
จตุอ๋อนี่ไปจตุติอ๋อ อ่ะ อันนี้ก็ไปจตุครับพี่น้องอ่ะนี่การซื้อการขายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะพี่น้องเดี๋ยวรอสัญญาณข่าวดีแน่นอนนะพี่น้องเอาวันจันทร์นี่ครับด่านเปิดอ่ะ พอเวียดนามก็แจ้งว่าเวียดนามด่านจะเปิดลาวจะเปิดด่านครับถ้าลาวบ่เปิดนี่คือ ต้องรอยาวพี่น้องต้องรอเพิ่นว่าเพิ่นสิมีเลื่อนไปฮอดตัวใด <laughs> เป็นจังไดสถานการณ์เฮา ลาวสิเปิดบ่
จังหวะครับยัง
จังว่ารอลุ้นเนาะรอลุ้นเนาะ
เล่าเบิดก็เลี้ยงต่อไปแหละครับ
ลาวบ่เปิดก็เลี้ยงต่อไปเฮา <laughs> เดี๋ยวพี่น้องคือเลี้ยงรอเวลาตอนนี้หลายคนลองเรียเวลา รอเวลาครับแต่ว่าก็วัดดวงเอาวันจันทร์อาจมีข่าวดีครับพี่น้องเป็นสัญญาณดีกับเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ